สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 10 นะคะ ตุลาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเอง แล้วก็วันนี้ได้เห็นหน้าเห็นตากันนะคะ พี่น้องคะป้าหมอยุ่งงานนะคะทำงานทำมาหากินนะคะ พี่น้องคะแล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์นะคะ มีโปรพิเศษอยู่อย่างที่แจ้งให้ทราบแล้วนะคะ ทักแล้วก็โอนนะคะโอนจองได้นะ เพราะว่าคุณป้าหมอรับจำนวนจำกัดนะแล้วก็จะจัดคิวให้นะคะ พี่น้องจ๋าทัก ID ไลน์แล้วก็ใครต้องการที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของคุณป้าหมอที่มีอยู่ ตอนนี้ป้าหมอมีน้ำพริกนะคะ สูตรเด็ดนะสารพัดน้ำพริกนะคะ พี่น้องคะลองอยากให้พี่น้องสั่งชิมดูนะคะ พี่น้องคะยังไงแล้วจะส่งให้นะคะ ช่วยกันอุดหนุนนะคะ พี่น้องคะเพื่อความอยู่รอด <laughs> ว่าอย่างนั้นนะณขณะนี้กระแสในเรื่องของหมอดูเนี่ยก็โด่งดังอยู่ใช่ไหมคะพี่น้องคะแต่ยังไงแล้วเนี่ยการทำนายดวงของคุณป้าหมอนะคะอาจจะ ไม่เขาเรียกว่าแตกต่างจากนะคะหมอดูท่านอื่นหน่อยหนึ่งคุณป้าหมอไม่มีสายมูนะคะ พี่น้องคะนะคุณป้าหมอมีแต่นะคะ แนะนำการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะ โดยเอาไพ่ยิปซีนะคะ หรือลายมือลายเส้นเป็นตัวชี้แนวทางนะคะ แล้วก็อาจจะเสริมในประสบการณ์ที่คุณป้าหมอมีก่อนหน้านี้นะคะ ในเรื่องต่างๆที่มีประสบการณ์นั้นนะคะ พูดนะคะ แนะนำกับพี่น้องไปด้วยนะคะ แค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมทุกครั้ง แล้วก็ขอขอบคุณและขอโทษนะคะ พี่น้องคะในบางครั้งก็อาจจะลงคลิปช้านะคะลงคลิปช้าเนื่องจากติดภารกิจนะคะ แต่ลงพยายามลงให้ได้ทุกวันนะคะ ถ้าสมมุติว่าไหวนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สบายหนักประมาณนี้เราก็ต้องหยุดนะคะ พี่น้องใช่ไหมคะเอาอย่างนั้นกัน เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะ เรามาดูดวงกันเลยนะคะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นั้นบอกว่า พี่น้องวันอาทิตย์บอกว่าอย่างไร บอกว่าการงานเด่นนะคะ8ไม้เท้า นะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขยับขยายในส่วนของกิจการนะคะ เห็นไหมคะแต่มี1เรื่อง2เรื่องนะคะ ที่จะให้เลือกน่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือโปรเจกต์งานมากกว่านะคะมีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์งานหรือเริ่มต้นนะคะกิจการใหม่นะและมีพลังและก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ถือว่ายุ่งงานเป็นหลักๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องอื่นเลยนะคะให้ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะเอ็นก็กระดูกนะคะ สายตาดวงตาด้วยนะคะ ตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ พี่น้องขาในวันพรุ่งนี้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุด คิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดและให้เราเลือกและก็ทำมันให้ดีนั่นเองค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ขอพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ นี่จริงๆแล้วดวงเปิดนะคะ ในทุกเรื่องอยู่แล้วนะ แต่ดูว่าจะมีความกังวลนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเงินก็แล้วแต่นะคะลดในเรื่องความวิตกกังวลลงแค่นี้นะคะ ดวงก็จะเปิดสุดนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข82นะคะ แล้วก็10ค่ะ82และก็10ค่ะ พี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะคะดวงนะคะ บอกว่า นะโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวดีนะคะแล้วก็พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์บุตรหลานนะคะรอคอยรอจังหวะรอโอกาสที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการการงานนะคะสำหรับก้าวไม้เท้านะคะนี่อย่างนี้ก็ดูดีๆแล้วขยับขยายได้เลยนะคะนี่สำหรับก้าวไม้เท้า5ดาบนะคะระมัดระวังในวันพรุ่งนี้จะนะคะรับผิดชอบแทนบริวารแทนผู้อื่นนะคะรับภาระงานแทนทำงานแทนผู้อื่นนะคะเพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีระมัดระวังให้ดีในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันจันทร์ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข419แล้วก็5ค่ะ4195ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันอังคารไม่สบายเหรอคะนะคะนี่มีความรู้สึกว่า โรคเก่ากำเริบหรือเปล่าเข้าโรงพยาบาลไหมนะคะเดทนั้นน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนประมาณนี้ได้ด้วยเลยอาหารเป็นพิษได้นะระมัดระวังนะเรื่องของกิจการการงานนะคะดีค่ะในวันพรุ่งนี้โชคดีในเรื่องหุ้นส่วนเซนส์พิเศษแรงนะคะพี่น้องขานะทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักนะคะแล้วก็อาจจะเดินทางพักผ่อนนะคะพักผ่อนหาลูกค้านี่เน้นนะคะปล่อยวางนี่ว่าอย่างนั้นนะบันเทิงนะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์ของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข13แล้วก็20ค่ะ1320ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เห็นมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางวันบอกว่านะคะบอกว่าเงินดีนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะมีเงินหมุนเข้ามานะคะพี่น้องคะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ดวงเปิดในเรื่องของการเงินละค่ะ นะคะดวงเปิดในเรื่องของการเงินละค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะแล้วก็ได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องขานะเช่นทำยอดขายถึงร่วมฉลองกันเป็นทีมนะคะกับทีมงานนี่ประมาณนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันหรือแต่งงานก็ได้นะคะพี่น้องขานะฉลองมงคลสมรสร่วมฉลองมงคลสมรสได้ด้วยเงินหมุนเข้ามาแน่นอนค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่มีคนส่งข่าวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข31นะคะแล้วก็32 31แล้วก็32ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะก่อนหน้านี้อาจจะเดินทางก็ได้นะคะทำกิจทำการแก้ปัญหาหาหมอก็ได้นะคะในวันพรุ่งนี้อารมณ์เป็นเด็กๆนะคะเรื่องของการเงินดีเยี่ยมเงินทุนมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินเงินทุนนะมีเครดิตนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะหรือทำอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนเยี่ยมค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขที่เกิดจากการเดินทางก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะนะคะหรือเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข6158 6158ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยนะคะเดินทางบ่อยนะคะแล้วก็มีความเครียดและก็กลุ้มนะกลุ้มหลายเรื่องเลยเรื่องเงินเรื่องบริวารนะคะเรื่องสุขภาพก็ไม่ค่อยดีระมัดระวังอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วในวันพรุ่งนี้นะคะอาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนระมัดระวังขับรถอย่าเร็วอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเรื่องของสุขภาพกระดูกทับเส้นนะคะระมัดระวังเป็นอย่างดีเลยนะคะพี่น้องคะดูว่าจะไม่ค่อยโอเคส่วนเรื่องเงินน่ะถ้ามีปัญหาเรื่องของการเงินน่ะมีเงินหมุนเข้ามานะคะแต่ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่ยังไม่สามารถเก็บหอมรอมริบได้นะคะไว้หมุนแล้วก็แก้ปัญหาได้แค่นี้ก็ให้พอใจแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข9นะคะ4และก็10 9410ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์ผ่านการทำบุญให้ทานนะคะพี่น้องคะเสริมดวงและก็โชคดีในเรื่องของคู่รักคนรักบริวารบุตรหลานนี่ทุกอย่างประคับประคองนะคะแต่แอบเซ็งนะคะแอบเซ็งแอบเบื่อในเรื่องเดิมๆนะคะหรือบริวารนะคะที่พยายามที่จะ ปรารถนาดีกับเราและเรามีความรู้สึกว่ารำคาญนี่นะคะนี่พี่น้องวันศุกร์นะคะดีนะไพ่ในลักษณะแบบนี้ที่ไม่ดีก็คือทำตัวเองให้เดือดร้อนทำตัวเองให้มีความทุกข์นี่อย่างนี้นะคะไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็นอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ถือว่าไพ่ออกมาดีนะคะอยู่ที่ตัวเราเป็นหลักค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจาก เกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข20นะคะแล้วก็24 20 24ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะมาดูพี่น้องวันเสาร์นะคะเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์นะคะพี่น้องวันเสาร์จิตตกคิดย้อนหลังคิดถึงความหลังคิดถึงคนรักเก่าแล้วก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องปิดบังซ่อนเร้นปัญหานะคะที่ยังไม่สามารถแกะได้ ด้วยตัวของเราเองแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันหนักอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะพี่น้องต้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะแต่ขึ้นดาบสมมงกุฎไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่พี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้สามารถที่จะแกะได้นะคะพี่น้องคะสามารถที่จะแกะได้นะคะแน่นอนชัวร์ๆแล้วก็รู้จักที่จะประหยัดอดออมจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้แล้วสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะพี่น้องวันเสาร์ถือว่าแจ่มมากนะคะ ยกเว้นทำตัวเองให้มีความทุกข์เหมือนกันสำหรับพี่น้องวันเสาร์เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข5 7และก็14 5 7 1 4ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ